ณ บ้านหลังหนึ่ง มีแม่คนหนึ่งชื่อแม่พร แม่พรเป็นแม่ม่ายผัวตายเมื่อเดือนก่อน ลูกเองก็เพิ่งคลอดยังไม่ถึงเดือน พ่อมาตายจากไปเพราะโรคมะเร็ง แม่พรเองก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง และได้ตั้งชื่อให้ลูกว่า จอย
แม่
อีหยัง
นี่ยังกินแน่นี่หิวคอ
แม่เฮ็ดแนวกินในตู้กับข้าวพุ่นไป เวลาไปห้าน้ำเราจะไม่กินไปลูกไป
โอ้ยบัวเสียเอาเงินไปกินเราเอาเงินมา
ร้อยเดียวพอบ่ลูก
บัวหาร้อยเร็วๆมันอยู่บ่ทันขอ
ห้าร้อยแม่เอาไปแต่ซื้อยามื้ออื่น
โอ้ยเอามาหาร้อยอ่ะนะ
เอาไปหยังแม่บ่มีเงินซื้อยามื้ออื่น
เสียเอาเงินไปกินเขาเอาไปกินเรา
แม่ โอ๊ย
เว้ย
แม่หยังแม่มึง
จอยไปไปกินเราไปเอา
แม่งสมปากว่ะ
เอาขึ้นมา เอา
บ่มีแก้วเตะ
ยกเลย เอาน้ำ
สารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
เอาเดี๋ยวเอา
ปาดบักฮานี่มึงกล้าเบิดขวดเลยเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้สุดสุด
เอาน้ำบ่
บอก
บัดตัว จัดไปอีกสักโบก อู้หอนทองดีแท้วะ
ตามยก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 ละ ไม่
ยกไปยกไป
เหลือน้อยแต่น้อเนาะ จ้า เรามันสิเหมือนแล้วนี่ ซื้อเราเพิ่มดู
เออเออเดี๋ยวกูไปซื้อให้ดอก
มึงจะให้มันไปเฮ็ดหยังมันเมาเหล้าอยู่เด้นั่นมึงเข้าใจบ่
กูจะหมอหมอแม่มึงเกลียดแล้วนะ
แม่นติเพื่อนโอ้
เออโอ้บอกควายนี่คือตีกูนะ
ย
ไปไปซื้อมาดูดู
เออเดี๋ยวกูไปซื้อให้ดอก
เออ
ไปดีว่าไปดีไปดี
เออไปซื้อมา
ปวดทั้งกูบอกควาย
โอ้ยตีกูแห้งกันเนาะ
เฮ้ยมึงยืนรถดีๆนะ
เออ
เฮ้ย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 
โอ้โห รถแม่งคืองานนี้กูด้วยนะ
ว่า แนวไหนเนาะอาจารย์
โอ้
เฮ้ยมึงระวังระวังมาซอยนั่นเลยเด้อเพื่อน
เออมันกัดกูกูที่กัดตอบดอก
บู ไปไปไปเป้าไป เฮ้ย เฮาบ่ไปน้ำมันอีดิวะ
ไปแล้วเนาะ ขาแปลกเลย
เฮ้ยไปเอาไป ไปมา
อ๋อไปเดี๋ยวนี้บ่
เออน้ำคนไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยว่ารถ
บนสิลำนอนนี่กับเขาเนาะ
เฮ้ยเป้าไปเดี๋ยวมันถึงมาไม่เงี้ย กันลง
เดินเดินเดิน
เออ
เอ้ย
มึงก็ไว้รถดีๆนะกูไปน้ำแน่ เออ เฮ้ยเฮ้ย เออไปดีๆรู้ เกือบกู
งานยังบ่เบิ่งตามาตาเรือว่ะ
มึงเอาของสิหาแรงกูดิเฮ้ย ใจเย็นเพื่อนมึงอยู่คนไหลวะ เปล่าก้อนมึง
เก่งแต่ปากนี่ว่ะ
เอา ว่างมึงก่อนกัน
เอาเฮ้ยเอาละไม่ล่ะทำไมล่ะไป
มึงมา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 
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไป
เอาละเอาละ
กูสิหยุดบ่คันไม่หยุดกูสิขอแจ้งตำรวจ
เข้ามาด้วย
มึงมึง
เฮ้ย
เอาแดก
เฮ้ยไม่อยากว่าเพื่อน
เก็บปะเก็บปะ
แม่งเห็นกูไอ้เหี้ย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เฮ้ย เออแม่แม่กินเขาแน่น่ะกินเขาได้หรอ
แม่เฮ็ดอีหยังไว้บักหลากินเด้อลูก จอย
ฮะ
บักหลาไปมีเรื่องนำเขาติอยู่ร้านค้านั่น มีคนบอกให้แม่ฟัง บักหลาบอกแม่มาดูว่าบักหลาบ่ได้ไปมีเรื่องนำเขาไทบ้านเพิ่นบอกเพิ่นว่าน่ะแม่อยากอายเขา บักหลาบอกแม่มาดูว่าบ่แม่นบักหลาไปมีเรื่องนำเขานั่น
เออผมยังไม่มีน้ำคอเป็นยังเจ้าหุ้ยแก้ใจจนไม่ทำเป็นยังวะ
บักหลาบ่ย้านแม่อยากอายคนติลูก
ไม่ปากกับปากคนตัวแม่นปากเจ้าได้ด้วยเนี่ย
เปียงคือเฮ็ดจั่งซั้นลูกหลา
โอ้ยสวรำคาญว่ะ
นักเรียนมันอยู่ใส่เบิดบางก็บ่จักเขาเรียนเนี่ยเหรอ มันสิได้คะแนนนำบ้านเมืองเขาบ่นี่
สูบบ่
บ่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 
ดีต้องร้องอยู่ว่าเออร้องมึง
ลองเบิ่งนะ
เอาเดี๋ยวติเอามามา
ลองมึง
ไอ้มึงบ่ได้หรอก
ลองมึง
เออดีว่ะ
มันใครเครียดได้เสือกูเออ
แม่นบ่ เออดีดีดีกลับบ้านไปซื้อเราดีกว่าเออเดี๋ยวบ้านกู
เฮ้ยพวกเธอเฮ็ดหยังกันน่ะ
เอาเฮ็ดหยังเรื่องผมตัวกูสิมาอยู่อย่างนั้นเนาะ
ไปหาเขาเรียนเดี๋ยวนี้
เอาเขาบ่เขาเรื่องผมตัว กูสิมาอยู่อย่างนั้น
ที่ครูบอกก็อย่าพวกเธอได้ดีพวกเธอบ่เรียนตนพ่อแม่พวกเธอเนี่ยตี
ไปไปโว้ยหนีจะมึงนี่รำคาญว่ะว้าว
โอ้ยควรพอเป็นแม่ผมได้ล่ะ
ที่ไปสายกลับมาเดี๋ยวนี้
เรียน
เรียน
กูรู้ไหมอย่างนั้นนี่วะ เขาต้องรู้สึกยาความดี
แม่งเซ็งเลย
เข้าไปเข้าไป เดี๋ยวเสียบ นี่มึงเคยร้องเดียวเดียวนี่เลย ยังไงมึงตามมาแต่เดียวอ่ะ
ขอโทษจ้าบ่เป็นหยังแม่นบ่
พวกยัง ซอยนะ
ครับ ขอบคุณจ้า
เฮ้ย เป็นผู้สาวที่ห้องยางตามพี่หนังนำบ่วะ
แม่น
เขาซื้อยังบ่
เราสืบเป็นโนเด็กไม่ใหญ่มาจากอุบลของมสี่ทับสอง
เอ้ามึง
มึงก็น่าสิรู้ตัว มันมักเสือเป็นชาวบ้านอยู่แล้ว
อ๋อบักแซด
อะไร
ไปหาหมองนางบุเลย
ปะ
แม่งเนี่ย
เฮ้ย
ตามบ่มือเดี๋ยวนั้น
เออ อ๋อจอย มื้องานมันเกิดมึงบ่แม่นบ่ มึงคือบ่ชวนเขาไปแหน่ เพื่อสิได้ขยับความสัมพันธ์เด้
สวนกัน
มันสิดีดีว่ะ
เฮ้ยดีโดนไปแม่เพื่อน
ว่า
เออเอา
ไปไปไป
เออไปไปไป
สวัสดีครับ จำห้องได้วะนี่
ใครวะ
เอาก็คนที่มึงย่างตามเมื่อวานนี่มึงจำบ่ได้ติ
อยู่ไสอ่ะ
เอาอยู่หม้องตอนเขาสิไปเข้าห้องน้ำนี่
อ๋อเขาจำได้แล้วเขาก็ต้องขอโทษอีกรอบเด้อที่เขาย่างตามเชิงวันน่ะ
มึงก็เป็นยังไง
แล้วเธอมาหาเรามีหยังบ่
อ๋อ เฮาไอ้ซวนเธอไปกินกับวันเกิดเฮาเฮาสิว่างบ่
ว่าง
ว่าง
เขาถามกู
ถามมึงก็ซ้ำมาถามพวกกูนำหั่นล่ะ
แล้วมีเหล้าบ่
โอ้เรามีแน่นอน
แต่ว่าเรามีรายงานวิชาครูวิภาที่ต้องเฮ็ดเดะ
โอ้ยเอาไว้เฮ็ดมื้อหลังก็ได้ดอกรายงานเลาอะน่ะ
แต่มันก็หลายอยู่เดะ
หลายสิเป็นหยังประสารายงานเลาส่งมื้อใดก็ได้
ชิว
สรุปไปบ่นี่
ไป
เขาถามกู
ถามมึงก็ซ้ำมาถามพวกกูนำคือเก่าหั่นล่ะ
เอาเราไปบ่
ไปอยู่ติ
ไป
งานก็หลายเดะ
เอาไว้ทีหลัง
ไปได้
อืมเดี๋ยวเด้ไปที่หลังนะ
โอเคเราไปก็ได้
เฮาซื้อจอยแล้วเธอซื้อหยัง
เราชื่อเปียโนส่วนหมู่เราชื่อปันปันกับปูเป้
อ๋อ เดี๋ยวเฮาพาหมู่ไปกินข้าวกัน
โอเค
เขามา
เอ้าคนไปไสเบิดวะ
เขาก็กลับบ้านตั่วเนาะ ญ้อนมึงนั่นล่ะอีเปียโน
แม่นติ
คาแต่นอนหลับอยู่ในห้อง ภารโรงดีตั่วภารโรงบ่ล็อกของไว้
อิหยังก็โทษแต่กูนี่ล่ะ เออเออปันปันไปเอารถแหน่
ซั้นสูท่าอยู่นี่เด้อ
เออเออเออ
สูรถกูยางอ่อนว่ะซ้อนได้ผู้เดียว
เอ้าซั้นกูไปนำมึงเด้อปันปัน
ซั้นมึงท่าอยู่นี่เด้อเปียโนเดี๋ยวกูไปสูบลมรถก่อนเดี๋ยวกูมารับ
ปล่อยกูไว้คนเดียวอีกแล้ว
เออเดี๋ยวกูมารับดอก
มาเดี๋ยวมาคราวเดียว คือนานมาแท้วะ
เอา เพื่อนมาอยู่ผู้เดียว
เราท่าหมู่เรามารับอะ
ไปน้องเฮาไปเฮาไปส่ง
บ่เป็นหยังเราท่าหมู่ก็ได้
โอ้มันรถไม่ยังดอกไปส่งแป๊บเดียวไม่ต้องเกรงใจไป
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเราท่าหมู่เราก็ได้
ไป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  ไปน้องเฮาอย่างไรไม่ต้องเกรงใจดอกขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวไปส่งบ้าน
เราขอบคุณเด้อที่เป็นธุระมาส่งเราให้
อ๋อบ่เป็นหยังดอก
เราเข้าบ้านก่อนเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โน
ว่า
เฮาว่าเฮามีหยังสิบอกเธอแหม เฮาว่าเฮารู้สึกดีกับเธอแหม
อิหยังอะ
君の虜になってしまえばきっと。
เราขอตัวเข้าบ้านก่อนเด้อ
ครับ ยังกินแอลอ่ะ
บักหลาไปไสมาลูกคือกลับบ้านค่ำแท้กินข้าวแล้วไปละ ครูสมชายโทรมาบอกแม่ว่าบักหลาคือบ่เข้าเรียนบักหลาไปเฮ็ดอีหยังจั่งบ่เข้าหั่น
โอ้อยู่อ่ะ แม่เอาเงินมาดูสิไปกินเหล้าน้ำมู
แม่สิเอาเงินไม่ได้สายแม่คือให้บักหลาไปเบิดแล้วลูก
โอ้มันยังเห็นหน่อยหนึ่งอยู่เลย
ร้อยหนึ่งอันนี้แม่ก็สิเอาไว้ถ่ายจ่ายค่าไฟค่าเจ้านี่
โอ้ยบ่ต้องดอกเอามาให้ผมนี่เพียง
มื้ออื่นนี่
ห่วย
ผู้สาวที่มึงนัดมาอยู่ไส
เออ
เฮ้ยเนี่ยผมกินนมมาแล้ว
เขาที่มาบอก
เฮ้ย
ยังไหมครับเขาอยู่แล้ว
ไปหับเขาที่เออไป
ไปอยู่ไปหาผมมาเด้อ
ยังครับเขามา กูเมียเหรอโอ้ย
ลงลงอีสัตว์
เฮ้ยนั่งกินเหล้ากันมา
โอ๊ย อะไรกับบนโหลทางอย่างเนี้ย
นั่งกินเหล้ากันไปนั่งกินเหล้ากันมา
แล้วไปอีกวยนี่
เอานั่ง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 
มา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 นั่ง
มานั่งครับมานั่งมานั่งเชิญนั่งเลยครับ
ยังพี่ยังพี่ยังพี่
เดี๋ยวมานั่งเลยครับ
นั่งข้างกู
เอ้ยมึงนั่งใส่
นั่งกูนั่งกลางก็ได้ว่ายัง มึงนั่งใส่อ่ะ นั่งนี่นั่งนี่
เอาเห็นเอา
เออนั่นล่ะ
เอาเดี๋ยวเรา
บายเลย
เอาน้ำ บ้านมาศาสตร์อ่ะ
โอ้อีนี่เหรอมันแต่งตัวโดนน่ะ
โอ้
โอ้ยกระเบื้องรถแน่รถมันสตาร์ทบ่ติดอะรถสตาร์ทติดยากเลย
นี่ก็แต่งตัวโดน นี่
เฮ้ย
ตับพอดีเลย
เฮ้ยแม่กูโทรมาว่ะ
แม่มึงโทรมาสิ
เออ
เดี๋ยวกู
ปาดดิมันเรา
บ่ต้องรับ
ต้องรับ
บ่ต้องรับ
อีนี่เนาะแกงมู
ต้องรับ
เสื้อกูบ่ต้องรับเสื้อกูนี่
นี่มึงกินดิ
มารับกูเด้ออ้าวระวังเหรอ
เออจอยเขาว่าสิขอกลับก่อนเด้อนี่มันกับคำแล้วเออเขาตัวแม่ออกมาว่ามาเฮ็ดรายงานน้ำมูแม่เขาอยากเราสงสัย
โอ้
โอ้ยอีนี่มึงสิฟ้าวกลับไปใส่เหล่าท่านเบิดอยู่
เนาะ มึงมามึงสิมากินเราเขาเปิดได้เต้
โอ้โดนโดนเที่ยกินเหล้าฟรีเนาะสู
จอยสันเขากับหมูขอตัวกลับก่อนเด้อไว้โอกาสหน้าเขาสิมาเลี้ยงใหม่
ห้องส่งบ่
บ่บ่เป็นหยังเขากลับเองได้
อ๋อ
ลูกอีนี่ลูกแม่มึงอ่ะ
ไปขี่รถดีๆเด้อ
จ้าบ๊ายบาย
ขับรถดีๆเด้อ
ก็อากาศแน่ดี
ไปไปขี่รถดีๆระวังหมาซอยนั่นเด้อ
เป็นห่วงด้วยครับ
ระวังนะครับ
ไหวบ่อีนี่
ข้างหน้าขับรถดีๆเด้อ
ได้บ่ เออไปโอ้ย ตอนเสียง เอาดิ มึงนี่อ๋อ มาเร็ว
ไหวบ่ไหวบ่
ไหวอยู่ไหวอยู่ เจอกันโอกาสหน้าบ๊ายบาย มากูขึ้นกูขึ้นให้กูขึ้นก่อน ไปไป บ๊ายบาย
ยังกินแนววะ
เอาบักหลาไปใส่มาลูกคือมาหัวจะกลับบ้านแม่เป็นห่วงแหม
ผมจะไปซื้อเรื่องของผมตัวจะชิมาอยู่ในของผมเลยเนี่ย
เอาบักหลาคือว่าซันแม่เป็นห่วงนี่นี่แม่จังถาม
โอ้ยสบายรำคาญว่ะ
จอย จอยบักห่านี่แหม่เอื้อนคือบ่ปากกันเนี่ยจอย
เออวางเลย
เงียดยังอยู่เปื่อนอยู่ต้องบักโดนคือบ่ปากเด้อเนี่ย
ว่ากูต้องหันจะตื่นต้องสูงมาเอิญนี่เนาะ
มึงไปกินเหล้าตูบอ
กูคือบ่มีเงินว่ะ
แม่งไปเสียดูเนี่ย
แล้วไปจะเศร้ากูเด้อ
บอล รู้สิกลับมาตอนไหนบัด
คำคำหมดแล้ว
มียังหาเงินเสียไปกินเหล้าละห้องบัดนี้
นั่งก่อนนะนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนค่อยๆบอกกัน
หาเงินใส่วะ
จังใดล่ะบัดนี้เฮา จะกินเหล้า
เอาเขาไปขายวะเอาเขาไปขายวะ
เอาบ่
เออ เอาเขาไปวะ เอาเขาไป
ของมึงแล้ว
เขากลัว
เออ
เฮ้ย ที่ดีดีวะ
ดีตัวเขาแม่มึงก็ซ้ำเขามึงไหมขายนิดๆหน่อยๆมันบ่เป็นหยังดอก
เอาสั่นดิ
เออ
เอาก็เอาตัว เฮ้ยเอาไปทางไหนเลย
ทางไหนทางไหน
เฮ้ยซุ้มคุยไปไหนต่อวะเนี่ย
กูสิไปธุระต่อวะ
เฮ้ยไปน้ำไปน้ำ
เออเฮ้ยโชคดีโชคดีเฮ้ย
ไปไปไปเฮ้ยเจอกันเจอกัน
จอยบักหลาไปไสมาลูก
ให้ได้ตัว
เขาในเหล่าแม่คือบ่เห็นบักหลาเอาไปขายติ
เออไปยัง
บักหลาเอาไปขายเบิดปานนั้นแล้วแม่สิเอาข้าวไสมากินลูกหลา
ไปซื้อออกก็ได้เขาน่ะ
ข้าวมันเบิดแล้วนั่นแม่สิเอาข้าวไสมากิน เงินก็บ่มี
โอ้ขันนี้พอดูแล้วบ่หนักกว่านี้ได้ไหม
บักหลาคือว่าจั่งซั้นลูก ข้าวแม่บักหลาก็เอาไปขายเบิดนั่น
ไปหาซื้อเอากินไม่เลยตัวเดี๋ยวนี้
เอออย่าเฮ็ดแม่ลูก
ฮะ
บักหลาอย่าเฮ็ดแม่
ไม่หยัง เงินอยากหลายตีภาษาเงินเนี่ย
อย่าเฮ็ดแม่ลูกหลา
ฮะ เด้ หาเปลี่ยนนู้นดีกว่าวะ
เอ้าเขานึกว่ามันอยู่นำจอยแหมเราก็บ่รู้คือกัน
ลองไปหามันอยู่บ้านเบิ่งติล่ะ
โอเคยังเข้าไปหาอยู่บ้านนะ
เป็นหนูเฮ็ดอิหยังอยู่ เปิดห้องให้เขาแหน่
อยู่ไผวะ เฮ้ย จ้า มึงกูกูสิได้ไงวะ มึงเป็นหมูกู
เออ กูก็บ่ได้อยากเป็นหมู่มึงดอก
ไอ้หนู เฮ้ยสิได้ไงเฮ้ยว่าจะหาเขาวะ
เขาบ่เคยบอกว่าเขาฮักจอยเลย มีแต่จอยคนเดียวนั่นแหละที่คิดไปเอง
เออขอโทษถ้าผิดเองนะที่คิดไปเองนะ
แค่อยากถาม เหตุผลที่ฮักเฮา กว่าเด่น มันบ่เป็นคือจังน้องเว้าห อายหลายพอ ตายแทนได้ฟ้าบ่หยุดดินบ่สลาย
มึงเด้อมึง กินมุกกูอีก
สิฮักบ่จาง
ตั้งแต่นี้ เขาเศร้าหูจักกัน
แล้วมันเกิดอิหยังกับความฮักเขา น้องจึงได้คบเขาที่ไม่น้ำตาพังใส่ว่าฮักสิบ่เพมังฮักบ่จางปานสร้างห้างแท้นอ มาขุดใจอายไว้แล้วก็ไปกับเขา หลงลืมน้ำบ่เก่าเจ้าเลือดเย็นถึงใจคัก แรกแรกก็ตั้งใจฮักได้จาก
แม่ แม่ เจ้าเป็นหยังแม่
อันพระคุณแม่นับคณา
แม่เจ้าขึ้นตายไว้เลยแม่ เจ้าเป็นหยัง
เกินกว่า
ผู้สาวจีบผมเราเจ้ายังมาจีบผมจีบแม่
ยากหาไหน
ผมขอโทษแม่
พระสุธาที่กว้างไกล
ตายไหมเลยแม่ ตื่นมาก่อน
ยัง ไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหานาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่นั้น อนันต์เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน
เอาไปกวนนะมึงอ่ะ
เก่งแต่ปากนี่หว่า
ตาทามากุศลายสมิงไม่
เดี๋ยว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 
ทีสอง take สี่ action
เนี่ย
นี่ยัง
นี่ยังกินเนี่ยหิวของ
ไม่เห็นเลิกกินไม่ได้กับเขา
หมูถ่ายอยู่เด้อ
ร้อยเดียวเพราะว่าลูก
เอามาห้าร้อย
แม่มีร้อยเดียวห้าร้อยแม่เอาไปซื้อยามือ
เอามาห้าร้อย
ห้าร้อยแม่เอาไว้ให้ซื้อยา
โอ้ยเขาถ่ายผมอยู่ผมอยู่มีเงินเลี้ยงเขา
ไปไปไปกินเหล้า
ไปไป
ตายตายมึงเองกับแม่มึงไงสิ บักลาไปอยู่สายมายังบ่เขา
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยพวกเธอยังกันน่ะ เฮ้ยพวกเธอยังกันน่ะ
มึงกินลูกเลี้ยงไปใส่
เฮ้ยเรียนมาเธอพวกเขาเรียน
เอ้า
จะเปิดเสียงวะ ปาร์ตี้โคตรมันอ่ะ
เฮ้ย แล้วไป
เอาเนี่ยเนี่ยโต๊ะยากูไปเลย
เออเออแบบนี้แหละ
ติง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  อายุ
เฟียว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาไป
แค่สั่งแค่สั่งไงก็เมื่อกูยังฉีดเองไหน
ตอนกองเซนเซอร์
เอาเล่นมาเนี่ยตายเนี่ยเล่นมา
ไอ้กองไม่เห็นไม่เห็นหรอกทำแค่ไหนกันหมด
เมื่อไหร่กูบอกเลยว่าให้เอาชิปผสมอาหารมาใส่มันสีแดงไม่มีวะ
เลือดเทียมไงเลือดหัวแม่
เลือดมันกูมีบาดแผลเลยวะ
เอามากูเห็นเนี่ย
สูงมาใส่ดิ มันแอคเขาไม่ได้แอคมันแอคเลย
เราจะมาจมยังดูแท้ฮะอีโถ
ไม่ทุบหัว
ฮะเคยเห็นไหม
เออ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 ไปไปเลยไปเลย
หรือมึงนำเชียร์เดียวแล้วก็ตายเนี่ย
เออ
เป็นสิตาเอ้ยเอ้ย กูตีนยันมันมันเก่งกูรู้กูลงไปแล้วมัน
ดิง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  ดิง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 